สวัสดีครับทุกท่านนะครับอยู่กับผมนาย Kaito GH เกมเพอร์เรอร์ตอนนี้อยู่กับเกม Resident Evil นะครับ ภาคนี้ ภาคแรกเลยอะ ไม่อยากจะพูดนะภาคแรกเลยทีเดียว ชิบหายแล้ว ไหนเอ่ย เอ้ามันออกได้ไงวะอ่ะเริ่มใหม่อีก <laughs> งง frame rate นี่15นะครับแต่ก็ลื่นอยู่นะแสดงว่าเกมสมัยเก่ามันน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ เอฟเฟกต์แม่งกะโหลกมากเดี๋ยวอันนี้ button เดี๋ยว option แป๊บหนึ่งนะต้องขอดูก่อน มันกด Z จะแบบ เรียกว่าไง มันติดติดติดอะไรวะ มี U มี D ด้วยเหรอวะ What the อาจารย์ เอ้า X action สี่เหลี่ยม dash อ๋อสามเหลี่ยมไม่ใช้ โอ้ไม่ใช้เยอะเนี่ย แบบแนวดู อะไรสักอ๋อ นี่กด C นี่เหมือนกับ มันอะไรเสียงอะไรเนี่ย โอเค มาอ๋อกดผิด ออกครับออก กด C เหมือนกับ ทุกสิ่งกด C แบบ X กด Z คืออะไร beginner original แล้วกันเนอะ นะครับเรามาอยู่กับเกมแบบโคตรตำนานของ Capcom นะครับ Capcom ทำอะไรได้เพราะเกมนี้มี Chris Redfield และ Jill Valentine แน่นอนนะครับพระเอก <laughs> โอเค เล่นเป็นพี่คริสแม่งลำบากไงเนี่ย ดูเสียงเขานะครับ <laughs> เสียงมีเอ็กโคอ่ะมันน่าจะเริ่มค้างเล็ก
Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City,
ๆนะครับ Alpha Team เนี่ยเป็น กองกำลังที่เข้าไปใน
where we're searching for the helicopter of our compatriots Bravo Team,
สำรวจใน Raccoon City นะ ครับ ตามหาเฮลิคอปเตอร์ที่ดูเหมือนจะตกนะ
who disappeared during the middle of our mission.
ครับ แล้วก็ขาดการติดต่อไป
No, I haven't found it yet.
Chris เจออะไรไหมไม่เจออะไรเลย ทำเกมออกมาสมัยนั้น
Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City.
เกม
There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people.
พอลงจอดแล้วก็โดน โจมตีโดยคนสัก
Victims were apparently eaten.
10 คน แล้วเขาก็สภาพศพ
Bravo Team went to the hideout of the group and disappeared.
ก็เป็นเงี้ย แล้วก็หายไปเลยเนี่ย Bravo Team ก็หายสาบสูญไปเลย
Look, Chris!
ดูนั่นสิ Chris เฮ้ย อะไรวะ โอ้เกมสมัยเก่าแม่ง CG ก็ไม่มีแม่งถ่ายเอาสดๆเลยดีกว่า ตายโหงแล้ว แต่ก็ทำพอเข้าใจได้เนี่ย ในสมัยนั้นผมถือว่าทำดีนะ สมัยที่เพย์วันเพิ่ง
It was Bravo Team's helicopter.
ออกมาใหม่
Nobody was in it.
เป็นเฮลิคอปเตอร์ของ Bravo Team
But strangely, most of the equipment was still there.
แต่แปลก มากเฮ้ยเวสเกอร์
However, we soon discovered why.
แต่ไง ก็ตาม เราหวังว่าจะมีคนรอดนี่จิลนะครับ ภาคหนึ่งไว้ผมยาวจะ Chris ทำหน้าอย่างนี้ได้ไงเนี่ย <laughs> ทำไมพี่แกทำหน้าแบบนี้ อ๋อเจอศพอย่างนี้เอง ค้นหาของนะครับ นั่นก็คือโจเซฟ เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ เรียกใคร อะไร หยิบอะไรอะ อะไร ปืนเหรอ โอ้ จากมือที่ขาด <gasps> ตกใจซะโหดจัง โจเซฟโดนแล้ว ชิบหาย โอ้ยิงมั่วเลยอ่ะ หมาตายไปครับ เอาโดนแดก ชิบหาย ผมไม่รู้เรื่องเลย โอ้โจเซฟโดนแดก โอ้ยแบรี่ช่วยยิงเลือดสาดโจเซฟตายจิวช่วยยิงด้วย เวสเกอร์ก็ยิง แบรี่ยิง โจเซฟไปต้องเรียกแล้วแหละ ศพ ชัดๆ เป็นศพแล้วครับ โ <laughs> จเซฟแม่งบอกกูมาแค่เนี้ย ไม่นะ อย่าไป แบรดนะแบรดหนีไปแล้ว เอ้ยมึงยืนนิ่งกันทั้งที่หมาก็ยังอยู่นะ ดูไม่ถูกร้อนเลย <laughs> วิ่ง สมัยนั้นนี่นักแสดงนี่แบบ เก่งๆกลางๆไงไม่รู้เนี่ยแบบ จิ้ววิ่งเข้าไปในบ้านนั่นเร็ว บ้านเนี่ย นี่เขาเรียกคฤหาสน์แล้วเว้ยใหญ่ขนาดเนี้ย นะครับ จะฉายอีกนานไหมเนี่ย
There are only 3 STARS members left now.
มีแค่สตาร์ 3 คนที่เข้ามาในนี้ได้
Captain Wesker, Jill, and myself.
จิล ตัวผม
We don't know where Barry is.
ก็ เวสเกอร์ แต่เราไม่รู้ว่าแบร์รี่อยู่ไหน Casting Chris Redfield
Chris Redfield.
อายุ 25 กลุ่มเลือด B สูง 180 เอ้ย กูต้องการจะรู้ปะเนี่ย สูบบุหรี่ด้วยนี่จิวาเลนไทน์อายุ
Jill Valentine.
23 เอ้ย กลุ่ม B กลุ่ม O ก็ต้องคู่กับกลุ่ม B แล้วนะครับ เป็นธรรมดา
Barry Burton.
แบร์รี่เบอร์ตันกลุ่ม A กลุ่มเลือดสูง 186เหรอ
Rebecca Chambers.
รีเบคก้าเชมเบอร์ 18 18 เป็นตำรวจแล้วเหรอ
Albert Wesker.
เอาเบอร์จะเก๊กไปไหนเนี่ย อายุ 38 แก่สัตว์ <laughs> โอ้ยท่าแตกแล้วเกิน They have escaped into the mansion พวกเขาหนีเข้ามาในแมนชั่น where they thought it was safe พวกเขาคิดว่ามันปลอดภัย ในตอนนี้นะ อ่ะ
I don't know what happened.
ไม่รู้เลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Barry!
แบลลี่
Where's Barry?
แบลลี่อยู่ไหนอ่ะ
Well, I'm sorry, but he's probably...
โทษทีนะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะ
No.
ไม่นะ เฮ้ย เสียงปืน
What is that?
อะไรอ่ะ
I'll go and check.
เดี๋ยวฉันไปเช็คเอง
Okay, Jill and I will stay in the hall in case of an emergency.
โอเค จิลกับ ฉันจะอยู่ที่นี่ รอรายงาน เดี๋ยวเคยฉุกเฉิน
Chris?
Chris
Take care.
ระวังตัวด้วย ตัวเกม นะครับ คิดถึงจังเลยเกมสมัยนี้ มันไม่เหมือนแบบนี้แล้ว ไม่มีความ horror แล้ว แต่รู้สึกแบบอะไรอ่ะ นี่อะไร เอาถือมีด เอ๊ะ อ๋อ กด X ใช้มีด แล้วจ้วงอ่ะ โอ้ แล้ว C ก็ฟันเนี่ยนะ กดอะไรวิ่งวะ อ๋อ สี่เหลี่ยมวิ่ง เท้าวิ่งส่งติ่งมากครับ สำรวจ สำรวจ ไม่ใช่ ไม่ใช่ X there's nothing inside ไม่มีอะไรเลย สำรวจหน้าต่าง It's dark outside and I can see very far มืดอะแล้วกูก็เห็นได้ไม่ไกลด้วย เอ้ย อะไร ความแอนิเมชันมันต่างกัน เก็บได้แน่ๆครับ กดปุ่มไม่ถูก ไฟ อะไรเนี่ย Will you take the emblem เก็บไปก่อนนะครับ ว่ามันน่าจะจำเป็น วิ่ง วิ่ง วิ่งวน เอ้ย ความแอนิเมชันมันต่างกัน Dusty look grandfather clock นาฬิกาของคุณปู่เลยทีเดียวนะ My picture of a woman โอ้ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ยเผลอๆดูเหมือนแคมมี่ใน เอ้ย เหมือนข้างหลังมีอะไรเลยเหมือนแคมมี่ใน ไอเนี่ย เรียกว่าอะไรนะ Street Fighter เออป่ะ ใครแม่งตั้งปุ่มนี้วะ ไอ้ที่กดยากที่ไป เออนะครับ ขอโทษ ขออภัยด้วย นั่นมา เข้ามา เข้ามา เสียงดังจากตรงนี้นะครับ ถือมีด standby ไว้แล้ว เฮ้ย ทำไรอ่ะ อุ้ย มีเสียงด้วย โอ้ หัวตก โหแดดขนาดนี้ ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย จ้วงก่อน ไม่โดน ไม่โดน วิ่ง วิ่ง อุ้ยอุ้ยมุมอับ มุมอับ มุมอับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนทำไมพี่คิดทำกันเนี่ย ไม่ถึง เฮ้ย วิ่งอ๋ออุ้ยโดนแดกโดนแดกโอ้โหโอ้ยแดกเยอะด้วย วิ่ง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 ไป วิ่ง เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น His Kenneth from the Star Bravo Team เขาคือ Kenneth จาก Star Bravo Team ตอนนี้ โอ้โห แม่ง ไม่ต้องมาสาธยายครับ เก็บ Will you take clip magazine อะไรครับ 15 นัด กระสุนยัดหัวมันได้ไหม ปืนก็ โอ้โหดักดัก เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห วิ่งเข้าไปหามันอีก ตาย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 เอ้ย เอ๊ะ หนีหนีเลย กลับไปแจ้งเวสเกอร์กับจิวก่อน แจ้งใช้คำว่าแจ้ง อุ้ย danger แล้ว อ้าวแม่งกดผิดอีกชิบหาย มาถึงก็ first aid หมดไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ถือมีดอยู่ปะถืออยู่ ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน ไปแจ้งครับรีบไปแจ้งเร็ว โอ้ยกลายเป็นกูเล่น first touch เลยเนี่ย <laughs> นะครับขออภัยด้วยแบบโอ้แม่ง อ้าว หายไปไหนอะ
Wesker?
เวสเกอร์
Jill?
จิว หายไปไหนวะ เฮ้ย ปืน ปืน มองไม่เห็นจริงเหรอวะ ตาถั่วปะเนี่ยเชี่ย
What happened to Jill and Wesker?
เกิดอะไรขึ้นกับจิลและเวสเกอร์กันนะ มึงไม่เห็นจริงๆเหรอวะ อิสจิลกัน ปืนของจิล มีการควงด้วย Will you take a Beretta เยส Beretta ด้วย โดครับ โดเลย มันต้องมีอะไรบ้างแหละ ใต้บันได มี save กูตัด part ตรงนี้ดีไหมเนี่ย ไม่ X ก็ C อ่ะ สักปุ่มหนึ่ง <laughs> C ครับ C C เป็นงานสำรวจไอ้ข้างบน แผนที่ อันนี้ไงดันดันดันเอาดันเอา โอ้ย บังคับลำบากจังวะ <laughs> กด C เดินขึ้นนะครับ กดแม่งทุกอย่างเลย ต้อง action ทุกอย่างเลย แผนที่สำหรับชั้นหนึ่งด้วย เฉพาะชั้นหนึ่งด้วยนะ ดันนับดันดัน ข้างในมีอะไรแน่ๆเลย มีซอมบี้โง่ๆหนึ่งตัว และ ไม่ถึง ไม่ถึง อ้าวโหถึงเลย อันนี้ถึง อันนี้ถึง โอ้โห ต้องให้แม่งเหยียบ เหยียบแม่ง ต้องให้มันกัดเล่นนะ เฮ้ย อะไร ink rubber หมึกนะครับ ในภาคก่อนเนี่ย ถือเป็น เรียกว่าไง สิ่งจำเป็นมาก คือเข้ามาเก็บ ink rubber เข้ามาเก็บทำไมวะ เชี่ย เสียเลือดฟรีปะเนี่ย ล็อก Carving of a sword มีคำใบ้อะไรด้วย ไม่รู้เรื่องเลย Feature of a step nothing until ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ A picture of a beautiful woman nothing เอาอีกแล้วเหรอ อ๋อกูยังไม่ชินกับการ control nothing เอาไม่บอกอะไรเลยแหละครับ nothing อย่างเดียวเลย A beautiful oil painting ห้องแกลเลอรี่นี่วะ มัน เอ้ย <coughs> A woman drawing water อ๋อ คนหญิงคนโทษถือน้ำอะไรทำนองนี้นะ ในเมื่อมันให้ ink rubber มาใช่ไหมครับ <coughs> เราก็ save ดิ ใช่ปะ นะครับ มี ink rubber 2ไฟแต่สีเหลืองแล้ว จะมีเอามีให้เก็บตกใจ You save your progress with it. We use ink rubber ใช้เลยครับ บริการช่องหนึ่ง checking เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ มัน save เยอะจังวะ นี่กูเล่นครั้งแรกเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ Chris 01 M ห่อชั้นที่1ไม่กลับไปแล้วไอห้องซอมบี้นั่น เดี๋ยวมันมีอีกห้องหนึ่งตรงนี้ผมเห็น ล็อก armor เฮ้ย armor เหรอ อ้าว กดผิด You can use it นะ เอ้า เอ้ย กดผิด จะวิ่ง บังคับลำบากจังบู ขึ้นบันได ขึ้นบันได ต้องกด X ขึ้นนะครับ กด C แหละ X มันเป็น เตรียมอาวุธ โอ้ย ชั้นบนมีหลายห้องจังวะ อ้าวเข้าได้ชิบหายแล้ว ตายตายตายต้องตายแน่ๆครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เต็มของเต็ม Take a small key แล้วทำไมดนตรีเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ยมีรอยเลือดด้วย ไม่ได้แล้วครับต้องเข้าไปดู เดี๋ยวนี้เลย มีกาด้วยอ่ะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย Is forest นี่คือ forest เอ๊ะหรือนี่คือป่า เขา forest ครับชื่อ forest he been pecked to die โดนอีกาจิกตาย เฮ้ยอีกาอีกาไม่ตลกไม่ตลกเข้าประตูครับ ไม่ตลกไม่ตลก เอ๊ะถ้ากดสำรวจไอ้บ้านนั่นมันจะยังจะได้ของมาวะ ตอนนี้อย่าเพิ่งห่วงของเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ It must be forest เพิ่งมาสำรวจ คือเพิ่งกดได้เนี่ยไปออก ใครมันวางปุ่มแบบนี้วะแม่งไม่ถนัดเลยบอกตรง นะ เอาแม่งชั้นบนแม่งเสือกเข้าได้ไปเลย อิบอายเลยทีนี้ ได้ยินเสียงเลยครับวิ่งเอาแล้วกันวิ่งโอ้โหดิจิตอลหลบ ว่าแล้วล็อก ว่าแล้วเอ้าแม่งอัมเมอร์อะไรอีกแล้ววะมันวิ่งมาแล้วโอ้ยกดผิดโอ้ย ชิบหายสองตัวดัก อุ้ยดักดักดัก โอ้พี่แก ไปแล้วไปแล้ว ประตูโอ้ยล็อกอีกแล้ว เอาช่างแม่งล็อกก็ล็อกเรื่องของมึงแล้วไปแหละ ใครวางบ้านแบบนี้วะ ใครเป็นสถาปนิกบ้านหลังนี้ ไม่มีอะไรเนาะ อ๋อนี่ชั้นบนเออใช่นี่ชั้นบน เอ้าของเต็ม จะเก็บยังไงโอ้โหทำไมมันเปิดช้าอย่างนี้ อ๋อมันมีซอมบี้ตัวหนึ่ง ไม่สู้แล้วกันไม่สู้ เฮ้ยมีสองตัว ไม่สู้ก็เฮี้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ไงดีวะ ต้องสู้แล้วแหละครับ กดผิด เอ้าเสือกตายไม่รู้เรื่องอีกโก้ย ตายจริงปะวะนี่แม่งเหยียบขากัน เอ้ยไม่ตายไม่ตาย กูว่าแล้วเดี๋ยว โอเคตายนะครับตายนะ โอ้มันเล็งให้อัตโนมัติด้วยเว้ย ระบบดีเหมือนกันนี่ว่ะอ้าวแม่งว่าว มันเสียเปล่ารู้ไหม หัวแตกหัวแตกหัวแตก ตายแล้ว เดินผ่านได้นี่คือตายแล้ว ลาก มันจะมีที่หนึ่ง ที่ทางขาดแบบเนี้ยตรงนี้ ดันลงไป เสียงแตกมาช้ามากครับ อ้าวเข้าได้อีก ที่ไหนก็เข้าได้ไปหมดเลยโว้ ตายแล้ว เข้าได้ก็บ่นไม่ได้ก็บ่น ที่ไหนเนี่ย ทำไมสภาพโอ้โห ไปแล้ว ช่างแม่งเถอะครับ เราจะยอมไม่สนใจที่นั่นก็ได้ โอ้ให้กูใช้มีดสู้พวกแม่งไง คิดอะไร เหลือ10 นัดเนี่ย ลงไปชั้นล่างเก็บของเหรอ เก็บไงของเต็ม เฮ้ย เรามี small key หรือ small key มันใช้กับประตูล้างได้อะ ใช่ small key วะ ของไม่เต็มแล้ว ไม่รู้ว่ามันเขียนว่า small key อาจจะใช้กับประตูที่ล็อกสักประตู ก็คงไม่ได้หรอกเนอะ ยืนจ้องบันไดครับเผื่อบันไดจะพูดกับเรา <laughs> จะก้มหน้าไปถึงไหนในหน้าขมำพื้นพอดี เข้าประตูเข้าประตู ทำไม mission มันยากจังวะภาคนี้ ไงหล่นมาแล้ว อะไรวะ หินไม่ใช่กดผิด ตรงนี้พี่คิดดูเบิกมากนะ ไหนมันคือ sapphire เหรอ blue jewel กูเก็บมาแล้วกูยังไม่รู้แล้วเอาไปทำอะไร ว้าว หำเถอะ เอาเข้ามาในห้องนี้เลยโกตายห่าแล้ว เอาล็อก ไอ้ผีตัวนั้นนี่มันทำเป็นอยู่2อย่างมั้งพี่แก อ้าวแม่งล็อกอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วเหรอ วิ่ง วิ่งวิ่งหนีเอาตัวรอด วิ่งจะไม่กลับเข้ามาห้องนี้อีกแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ประมาณสัก 3-4 นัดมั้งจะลงไปนอนเนี่ย สามารถใช้ยื้อศัตรูได้สักพักนะครับเฮ้ย มันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับไอ้นี่บ้างแหละ ลองดิอ้าวแม่งกดผิดอีกแล้ว เอาไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้ เช็คดิ อันนี้จะใช้ได้ มันเป็นเกมสมัยก่อนที่ทำออกมาดีนะ มันจะมีสักกี่เกมที่ควงสมัยก่อนเนี่ยสามารถควงไอเทมดูกันได้เนี่ย กดผิด เซ็งตรงกูกดผิดเนี่ยอย่างอื่นไม่ได้เซ็งเลยนะครับ ชั้นบนนะห้องชั้นบนโอเค จะลองไปห้องชั้นบนดู ถามว่าประตูหน้าทำไมไม่ออกออกมีหมาไงไม่เอาไม่ออกไม่ออกไม่เอา เดี๋ยวหมาแม่งวิ่งพล่านในนี้ไม่สนุก มี2ห้องนะครับที่ผมยังไม่ได้สำรวจ ห้องหนึ่งคือห้องที่ผี3ตัวอีกห้องหนึ่งคือห้องที่ผี2ตัว ทางไหนก็ดูไม่น่าอภิรมย์ซะเลยเนี่ย โอ้โหแม่ง เอาวิ่ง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  เอาวิ่งติดอีกอ๋อชิบหายแล้ว อ๋อ ล็อกจากอีกฝั่งนะครับ ผมว่าแล้วมันต้องเข้าได้ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วมันต้องเข้าได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เฮ้ยมีหนังสือ Botany Book โอ้ยงงเลยเนี่ยเกี่ยวกับพวก herb นะครับ As you must know ถ้าคุณต้องการที่ถ้าคุณอยากจะรู้นะ There are many plants มีพืชมากมายที่เป็นพวกสมุนไพรนะครับมีส่งผลคล้ายๆสมุนไพรSince the same time human ผู้คนก็เริ่มรู้แล้วว่าโรคร้ายเนี่ยสามารถถูกจัดการด้วยสมุนไพรได้ นะและหนังสือนี้ก็จะบอกด้วยว่ามีสมุนไพรอะไรบ้าง ว่าง่ายๆคือสอนเราใช้ herb นั่นเองนะครับ Botany Book อย่าบอกนะว่าอ๋อ คือถ้าให้กูเข้าห้องนี้มาเพื่อ Botany Book เล่มเดียวนี่กู เซ็งนะเว้ย Uncommon Nothing uncommon ไม่มีอะไรออกมาเลยอะ Nothing uncommon ทำไมห้องนี้ใช้คำนี้วะ Israel Hall ตู้วางหนังสือ อ้าว unlock จะไปห้องไหนเนี่ย รู้สึก ตื้นตันใจเหลือเกิน โอ้โหกูรู้แล้วกูรู้แล้วไปห้องไหนรู้แล้วรู้แล้วลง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 ผีแม่งลงบันไดไม่เป็นเอา อันนี้แม่งเสือก ชิบหายแล้วมึง horror ทีเดียว <laughs> ชิบหายแล้วเอ้ยระทึกเหลือเกินครับ เอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่า มีปืนเอาไว้เอ้ย เก็บได้ไหม ขอบคุณครับ You can carry any more item ฟัดโลด้าไปแล้ว เข้าประตูไปครับ น้ำตาจะไหลจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยมีเซฟ เฮ้ยมีถุงข้าวสาร อะไรไม่รู้ผมเก็บเลยนะอย่างแรกนะครับเอาเฮ้ย เดี๋ยวได้ข้างในมี เชดข้างในมีคลิป โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ เอากดผิดอีกแล้ว ไอ้ แสดเอามันกดผิด เก็บเพชรไปด้วยแล้วกันเนาะ มีดเก็บด้วย <laughs> ไม่ใช่เพื่อน โอเค ไหนถุงข้าวสารมีอะไรวะ ถุงข้าวสาร Will you take อ๋อถุงเคมี เอามาทำเหี้ยอะไร เก็บไปก่อน เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเก็บอย่างเดียวเลยกู โอเคออกและออก อิงล็อบเบอร์ผมเก็บไปวะ ไม่ได้เก็บนะ เทคนิคการใส่กระสุนเราก็เห็นกันแล้วนะครับ เราจะมาเห็นอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหนึ่งเก็บ plant here ก่อน นะครับ Will you take green herb นะก็ใช้คำว่า herb เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนแดกโอ้โหดู เอามือยันผนังด้วยเหมือนโดนกระทำอะไรสักอย่างเอา is lock from ใส่กระสุนแป๊บ เฉียดเอ้ยอย่าเข้ามา ไม่ตายไม่ตายก็วิ่งเลยครับ อ้าวแม่งกดผิดอีก ขึ้นบันไดครับขึ้นบันไดโอ้ยไม่ไหวว่ะ part หน้าค่อยขึ้นแล้วกัน <laughs> เข้าประตูแล้วไม่ไหวไม่ไหว รู้สึก กระเหี่ยมากครับ You can save purchase with this. Will you use ink rubber? ไม่ไหวแล้วครับ ละเหี่ยใจเหลือเกิน Checking the memory นะ Overwrite ทับเลย เรียบร้อย part หน้าเจอกันใหม่ครับคุณผู้ชม สวัสดีเกิบ